อันนี้เป็นช่องลุงดิดครับ ซ่อมทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างครับ อันนี้ซ่อมก๊อกน้ำมาก๊อกน้ำนี่ อันนี้ถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ล็อกนี่ แล้วออกมาวางไว้ครับ แล้วก็จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อยู่ในนี้ก็ผมก็ถอดไปบ้างแล้วนะครับ อืมแล้วก็ชักออกมาเลยฮะนี่ นี่ครับ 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 มันมีน็อตอยู่ในนี้ตัวหนึ่งแต่มันต้องถอดออกก่อนนะครับ อันนี้ผมถอดไปแล้วนะครับนี่ แล้วก็ถอดใส่เข้าไปนี่นะครับ วางไว้ครับ เดี๋ยวจะประกอบครับ อันนี้เราจะชี้สาเหตุที่ น้ำมันรั่วนะครับ สาเหตุที่น้ำมันรั่ว เพราะว่า น้ำมันหยดนะไม่ถึงขนาดรั่วครับ อะไรวะ น้ำมันน้ำมันหยดครับหยดปลายนะครับ อันนี้นี่ปิดก๊อกน้ำมาแล้ว แล้วก็ถอดออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ถอดตัวนี้ออกมาก่อนครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ถอดออกก่อนข้างหลังอย่างนี้ อันนี้ถอดออกนะเดี๋ยวเป็นขั้นตอนนะครับ อันนี้ถอดออกมานะครับ แล้วก็วางไว้ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ มันอยู่ด้าน ด้านในนะครับ ผมถอดมาก่อนวางเนี่ย อันนี้มันอยู่ในนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีบ่าของมันอยู่ครับ ถอดออกมา เดี๋ยวจะลองอยู่กันอย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับ เนี่ย มีร่องอยู่ตัวนอกเดี๋ยวก็ถอดสีสีคว้านี่ออกไปแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยมันจะมีร่องอยู่นะครับ เนี่ยสองร่องตรงกันเนี่ยใส่ลงไปฮะ นี่เราถอดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ตัวในสุดนี่ออกมา จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ผมก็ค่อยๆค่อยๆดูมันครับ ค่อยๆดูที่ผมทำไปแล้วกันครับ อันนี้นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ เราประกอบตามอุ้ยประกอบตามขั้นตอนที่มันเอาออกมานะครับ เนี่ยครับ ประกอบตามขั้นตอนฮะเนี่ย ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ใส่ตัว ที่บ่าล่างนี่เข้าไปก่อนนะมันจะเป็นบ่าใหญ่กว่านะครับ เนี่ยพอดีจังหวะมันได้ครับเข้าเลย แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปครับมันจะมีบ่าอยู่สองข้างนะครับ เนี่ย เนี่ยครับพอดีแล้วเราก็จะใส่ ใส่ลูกยางรองเข้าไปก่อนนะครับ ที่เราจะมาตัดใหม่อ่ะก็หนาประมาณนี้นะครับ ใส่รองไปตรงนี้แล้วก็ตัวนี้อัดตามเข้าไปนะเนี่ย มันจะทำให้ไปกดตัวในนี้อัดให้แน่นเบียดกันนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมก็เอาเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้คือของแท้ที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ประกอบเสร็จเข้าไปแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะตึงๆหน่อยนะครับ เนี่ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับใส่เข้าไปเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ ค่อยๆมือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ เอามือหมุนเข้าไปเอามือหมุนเข้าไป มันก็จะตึง ให้แน่ใจก่อนนะครับ อย่าอย่าใส่ อย่าใส่เข้าไปแบบว่า ทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมันปีนเกลียวแล้วก๊อกเสียเลย นี่เราเอาแกะประแจมาลองขันดูครับเนี่ย นี่ครับนี่ครับ ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ เอ้ยอันนี้ ค่อยขันเข้าไปนะครับ ค่อยขันเข้านะครับ ขันเข้าให้ตึงหน่อยนะครับเพื่อกันน้ำมันย้อนออกมาอีกที เนี่ยครับขันเข้าไปครับ ขันเข้าไปครับ ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ขันตามเข็มนาฬิกานะครับเนี่ย ตัวใหญ่ก็ไม่ต้องใช้กำลังมากครับมันมันจะมันจะได้ดีขันได้ดีกว่าเนี่ย เราขันเข้าไปครับเนี่ย เนี่ยครับขันเข้าไปครับ ไม่ต้องไม่ต้องจับแรงอะไรค่อยๆนืบดึงเข้าไป อ่อนๆนะไม่ต้องไม่ต้องขันแรงมากครับเพราะว่าตัวใหญ่ไม่ให้กำลังกำลังขันเยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยขันเข้าไปครับเนี่ย อาจจะตึงแล้วนะครับเนี่ย อาจจะพอก่อนนะครับพอก่อนแล้วเราก็เอาตัวนี้เข้ามาครับ ตัวปิดก็ตัว ตัวล็อกเนี่ยตัวตัวเบรกเปิดปิดเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ย เนี่ย หนิมกินหน่อยไม่เป็นไรครับเอาใช้ได้ก็แล้วกัน อันนี้นะครับแล้วก็ เอาน็อตตัวนี้ใส่ตามเข้าไปเลยอุ้ย ครับครับเอาน็อตตัวนี้ใส่ตามเข้าไปเลยนะครับ เพื่อจะล็อกล็อกตัวนี้เอาเก็บไว้นะครับล็อก ตัวปิดเปิดนะครับวาล์ว เนี่ยครับมันจะได้แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย ตัวนี้เราก็ปิดฝาเข้าไปที่เราถอดออกมาก่อนเลยเราก็ปิด ปิดเข้าไปนะครับ ถ้ามันไหนมันรวมๆหน่อยก็ อะไรหยอดให้มันตึงหน่อยก็ได้ครับตัวนี้ เนี่ยครับ อันนี้ทดลองเปิดน้ำเลยครับมันมีก๊อกอยู่ข้างล่างนี่ครับเราก็เปิดครับเนี่ย เปิดได้เต็มที่เลยครับเนี่ย อ่าเนี่ยเปิดน้ำนะครับน้ำมานะครับพุ่งปี๊ดนะครับนี่น้ำมานะครับเนี่ย ครับเนี่ยครับ ครับ ดูที่ว่าน้ำเนี่ยจะหยด ปลายท่อนี่ไหม น้ำจะหยดปลายนี่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงปลายเนี่ยครับเนี่ย รอดูสักหน่อยครับเนี่ย รอดูสักหน่อยครับ เราปิดแล้วนะนี่เราปิดน้ำแล้วนะครับ อันเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยครับ ลองดูให้ดีนะครับ ให้แน่ใจก่อนแล้วถึงค่อยค่อยถอดอุปกรณ์ให้หมด ครับนี่ครับ อ่ะ นี่ครับกำลัง กำลังถ่ายทำอยู่ครับยังไม่ได้ปิดนี่ในห้องน้ำนี่ของแท้ได้งานแท้ๆเลยครับ เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามลุงไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะมี คลิปหลายๆอย่างที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้ซ่อมก๊อกน้ำ ใช้ยังไงหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ต่อไฟยังไงไม่ให้ไฟดูดไม่ให้ไฟช็อตเราไอ้น้ำเนี่ยมันไม่ดูดหรอกครับแต่ว่าไฟฟ้าน่ะ ซ่อมพัดลมเช็คพัดลมซ่อมหม้อหุงข้าวอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับจะช่วยเราให้เราเนี่ยครับ มัน ประหยัดลงไปได้ฮะชีวิตก็ไม่ต้องฟุ่มเฟือยมากครับ ใครมายังไงก็ ซ่อมนิดๆหน่อยๆก็ใช้งานได้แล้วเราก็เก็บไว้ครับ อย่าทิ้งหมดนะครับอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยอุปกรณ์ก๊อกน้ำอะไรเนี่ยพยายามเก็บไว้นะครับเนี่ย มันใช้งานได้หมดเลยนะครับ อ่า มันใช้งานได้หมดนะฮะก๊อกน้ำนี่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเปิดให้นี่ปิดก็ไม่รั่วเลยฮะไม่หยดแล้วเนี่ย ก็ประหยัดไปอีก ร้อยกว่าบาทฮะ เดี๋ยวนู่นเสียเดี๋ยวนี้เสียบ้างอ่ะเดี๋ยวน้ำรั่วเดี๋ยวน้ำซึม เดี๋ยวก๊อกน้ำเสียเดี๋ยวหม้อข้าวเสียเดี๋ยวพัดลมเสีย มันเป็น เราอยู่กันกี่ปีคืออายุเราจะอยู่กันหลายปีเราก็ ทำซ่อมมันไว้เก็บมันไว้ให้ใช้ไปเรื่อยๆคลิปพวกนี้จะออกมาเรื่อยๆครับมีประโยชน์นะ ถ้าคุณดูแล้วเก็บไว้ให้ดีอ่ะ ไม่ต้องอะไรมากเครื่องไม้เครื่องมือก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวนี้เครื่องมือง่ายๆนะครับต้องมีไว้บ้างติดบ้านไว้บ้างครับคีมล็อกตัวเนี่ยนี่คีมล็อกนะครับ เนี่ยคีมล็อก คีมล็อกครับเนี่ยคีมล็อกเนี่ยเนี่ยคีมล็อกอย่างเงี้ย เก็บซื้อไปสักตัวร้อยกว่าบาทครับ อันนี้ก็สิบกว่าบาทไว้เช็ค เช็คไฟครับเนี่ยเนี่ยเช็คไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบนี่ไขควงพวกนี้ก็ตัวไม่ไหร่ซื้อบางทีใช้ดีๆก็อยู่ชั่วอายุเรานะครับถ้าไม่หายไม่โดนใครเขาหยิบยืมแล้วไม่คืนก็เนี่ยครับแจเล็กกว่านี้ก็ได้ครับไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ได้ก็ดีเพราะมันเบามือเราขันไม่ค่อยเยอะ ถ้าเรามีอายุแล้วบางทีเนี่ยขันมากๆเจ็บมือ นะครับ ก็ช่วยติดตามนะกดติดตาม กดละกดชอบกดไลค์กดติดตามมาให้ลุงด้วยนะเดี๋ยวลุงจะทำคลิป ดีๆมาให้เยอะๆก็ทั้งซ่อมรถทั้งเติมเทน้ำยาแอร์น้ำยาแอร์บ้านแอร์รถเนี่ยมีหมดเลยครับ ดีนะครับติดตามไหมครับช่องก็กดไป เปิด YouTube แล้วก็กดไปที่ เขียนลงไปว่ากดเขียนไป ช่อง phanuu หรือว่ามันจะเขียนขึ้นเองอะ phanuu อะ เอ็น ยู ยู สีฟ้าๆนะครับ คุณก็กดไป ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องให้มันได้นะครับขอบคุณนะครับหวังว่าคงติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ แป้ง